สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ ภาพตลาดนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าตอนปิดเนี่ยนะคะ ปิดกระโดดขึ้นมาปิดที่ราคา high ของวันได้เลยนะคะ ก็ถือว่าแรงกว่าที่คิดเอาไว้นะคะทำให้เรามองว่า ถือเป็นจังหวะขายก็น่าจะดีนะคะ เพราะว่ายิ่งขึ้นยิ่งน่าขายเนื่องจากตัวกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยเราจะเห็น Modify Stochastic เนี่ย Overbought มาแล้วพักใหญ่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยกราฟรายวันที่มีสัญญาณฟื้นตัวเท่ากับว่าเทรนด์เนี่ยน่าจะโอเคนะคะ ดีอยู่เพียงแต่ว่าราคาในระหว่างวันเนี่ยอาจจะสูงอาจจะสูงเกินไปก็สามารถทำกำไรระหว่างทางแล้วก็รอย่อในวันค่อยรับคืนมาใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เล่นสั้นๆ โดยเรามองแนวรับระยะสั้นก็ที่ หนึ่งสี่ศูนย์ห้าถึงหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ จุดนะคะ ต้านก็อยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งสี่หนึ่งห้าถึงหนึ่งสี่สองศูนย์ ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นลุ้น rebound ITD กันนะคะ เพราะว่า ITD เนี่ยจะเห็นว่าลงมาได้ร่วมเดือนแล้วนะคะ เครื่องมือก็ Oversold นะคะ ตัว Stochastic แต่ว่าเริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าดูจากแรงซื้อจะเห็นว่าค่อนข้างหนาแน่นนะคะ น่าจะ rebound กลับขึ้นไปแถวแถวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ประมาณ หกบาทแปดสิบ ได้นะคะ รับก็คือ หกบาทห้าสิบ cut loss ที่ หกบาทสามสิบห้า ค่ะ อีก สอง ตัวเราจะแนะนำเป็น short sell ก็คือ BLA กับ Platinum นะคะ ตัว บาร์ หรือ BLA นี่จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นี่ break แนวต้านเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่สามารถยืนได้ทำให้ราคาเนี่ยถอยกลับลงมาปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่เครื่องมือหลักๆเนี่ยเริ่มจะให้สัญญาณอิงทางลบ แนะนำว่าถ้าดีดตัวไม่พ้น สี่สิบสอง นะคะ short ออกมาก่อนนะคะ แล้วซื้อคืนที่ สามสิบเก้า นะคะ โดยวางจุด cut loss ไว้ที่ สี่สิบสาม ค่ะ ตัว Platinum นะคะ ตัวนี้นี่จะเห็นว่าไหลลงมาปิดที่ อี เอ็ม เอ ห้า วันนะคะ ซึ่งถือว่าทำหน้าที่เป็นแนวรับระยะสั้นมานานนะคะ แต่ตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะรับอยู่ เพราะว่าเครื่องมือซึ่ง Overbought เนี่ยทำท่าเหมือนเตรียมส่งสัญญาณขายนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้เวลาปรับฐานสักทีหนึ่งนะคะ จุด short ก็จะอยู่ที่ หกบาทหกสิบ นะคะ ซื้อคืนที่ หกบาทยี่สิบ และ cut loss ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ